ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้เขตสัมพันธวงศ์ โดยการนำของท่านชัยวัฒน์รังสีพโนดร ผู้อำนวยการเขตสัมพันธวงศ์ นอกจากนี้ ผู้นำฝ่ายฆราวาส อีกท่านหนึ่งคือนายประสิทธิ์องค์วัฒนะ ผู้นำชุมชน เจ้าของผู้จัดการร้านแว่นทองจำกัด ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ ในเขตสัมพันธวงศ์ มีงานคราใด ไม่ว่าจะเป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของวัน เฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้า นอกจากนี้ ก็มีหลายพระองค์ดังกล่าว เขตสัมพันธวงศ์ก็มาจัดงานที่วัดไตรมิตรวิทยารามเสมอเสมอ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ในฐานะเจ้าวาด ก็มอบหมาย ให้เป็นผู้ที่ต้อนรับ ชุมชนเขตสัมพันธวงศ์ นอกจากนี้แล้ว ก็ยังมี สถานที่ราชการ โรงเรียน โรงพยาบาล หลายต่อหลายโรง ซึ่งมาทำบุญที่วัดไตรมิตรวิทยารามทุกครั้งเสมอเสมอ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมคุณาภรณ์ ได้มีโอกาสร่วมเลี้ยงน้ำชากาแฟอย่างดีเสมอ ในวันนี้เขตสัมพันธวงศ์ ได้มีโอกาสจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไทย โดยเชิญชวน ข้าราชการพ่อค้าประชาชน ในเขตสัมพันธวงศ์ ศูนย์ราชการทุกศูนย์ โรงพยาบาลทุกโรงพยาบาล มา ร่วมในการทำบุญ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา เป็นที่มาของความสักสมัครสมานสามัคคี สามัคคีมีรสอันสดสวย ย่อมอำนวยสรรพกิจสำฤทธิ์ผล สามัคคีมีอยู่ในหมู่คนจักบันดลความสุขสนุกสบาย นั่นก็คือว่า เจริญพรชักชวน ญาติโยมที่อายุมาก ผู้นำชุมชนที่อายุมาก ตรงไหนที่มีคนที่มีอายุมากก็เชิญมา ทานข้าว มอบของขวัญที่ระลึกให้ และก็รดน้ำผู้ใหญ่ เป็นประเพณีของชาวเขตสัมพันธวงศ์ น่าดีใจและน่าอนุโมทนา ปีใหม่เรียกว่า รดน้ำดำหัว ให้คนที่มาเกิดความรู้สึกว่าโอ้เป็นความโชคดีนะ แม้ลูกหลานไม่ได้มา ก็มีเขตมีข้าราชการมีพ่อค้าประชาชน รดน้ำดำหัวให้ นอกจากนี้ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ ทุกอย่างก่อให้เกิดความรู้สึกหนึ่งก็คือตาตึงใจ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ให้เกิดความสบายใจ ให้เกิดความผาสุกใจ ปีใหม่แล้วต้องใจเย็น ปีใหม่แล้วต้องใจสบาย เช้าราศีอยู่ที่หน้า กลางวันราศีอยู่ที่อก เย็นราศีอยู่ที่เท้า เช้าต้องล้างหน้าซะก่อน กลางวันก็เอาน้ำลูบอก เย็นก็ล้างเท้าก่อนเข้านอน ให้เบิกบานใจ อย่าโกรธเกลียดใครนะ อย่าสร้างความทุกข์ใจให้ตัวเองและคนอื่น เป็นที่มาของราศีดังกล่าว สิทธมัตถุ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 อิทังพลัง เอตัสมิงรัตนตมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนา จงมีแก่ ข้าราชการพ่อค้าประชาชนชุมชน ชาวสัมพันธวงศ์ด้วยเถิด